กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมแจ็คกี้แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมหมอกลงสวัสดีครับผมนะแจ็คพาเจ๊ง
ใหญ่ไหมใครอยากใหญ่ ทุกคนอยากใหญ่หมดเลยเนาะจริงๆแล้วนะ
แอบคิดถึงผมกันไหมกับรายการแจ็คกี้ฟิชชิ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการตกปลาข้างทางกันอีกเช่นเคยนะครับไม่ได้ตกนานผมก็คิดถึงเหมือนกันนะวุ่นๆกับเรื่องเหยื่อแล้วก็เรื่องการเปิดบริการล้างรอกเนี่ยแหละนะหลายอย่างมากนะครับล้างรอกทำสีหรืออะไรเงี้ยมันก็ดูดเวลาชีวิตผมไปนะเรียกว่ารูนรูนเวลาชีวิตผมค่อนข้างเยอะนะครับที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับนี่ไม่ใช่หมอกนะครับมันคือ พี เอ็ม สองจุดห้า มันกำลังจะเล่นกูแล้วแหละปทุมบ้านผมนะครับตอนนี้ขึ้นอันดับสามเลยนะครับที่ ฝุ่นเยอะมากๆนะไม่รู้ว่าจะอันนี้ไหมแต่ดีนะที่ว่าผมตอนเช้าๆเนี่ยผมไม่ค่อยออกไปไหนหรอกผมจะอยู่แต่บ้านเนี่ยหายใจตอนนี้รู้สึกว่าแห้งๆเลยตอนนี้ต้องระวังเดี๋ยวจะใส่ผ้าปิดปากนะครับแล้วก็ลุยกันในวันนี้นะครับป่ะเดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันดีกว่าได้ข่าวว่าช่วงนี้ปลาคลองกำลังฮอตฮิตนะครับแต่ว่าแถวบ้านผมนี่ไม่ค่อยลอกคลองนะมาครับเหยื่อที่เราจะเล่นกันวันนี้นะครับเราก็จะเอาเจ้าสินค้าตัวใหม่จาก เจ เค เอฟ นะครับนั่นก็คือกบยางพาเจ๊ง Gen สี่นะครับเดี๋ยววันนี้เราเอาไปลุยกันเลยนะครับตรงเนี้ยเป็นบ้านผมเลยนะครับแต่ว่าผมไม่เคยมาตกเลยเพราะว่าตรงแถวบ้านอ่ะไม่รู้เพื่อนๆเป็นหรือเปล่านะยิ่งเป็นตรงแถวบ้านแบบติดบ้านมากๆเลยแบบขับมอเตอร์ไซค์ออกมาแค่ร้อยเมตรสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรอย่างเงี้ยแล้วมันมีหมายให้ตกอ่ะเราไม่ตกนะผมไม่ผมไม่ค่อยชอบตกแถวบ้านไม่รู้เป็นอะไรชอบไปที่ไกลๆแล้วก็ไปไปลุยอะนะแต่พอไปไกลๆปุ๊บมันก็เหนื่อยช่วงนี้ทำงานหนักครับผมบอกเลยว่าช่วงนี้ผมทำงานหนักมากนะรอกก็เพิ่งจะไปใส่ของเล่นมานิดนึงนะก็เลยเอามาลุยในงานนี้หน่อย เฮ้ยโอ้โหลืมเกือบไปยังไม่ได้ตั้งเบรกเอยไม่ได้ตั้งเบอร์เลยตรงนี้ผมว่าน่าจะมีคนมามาเล่นเยอะแหละ ตรงเนี้ยดูเชิงแล้วทำไมรู้สึกว่ามันเป๋ๆวะใบหลิวไม่ทำงานเหรอเดี๋ยวจะลองเดินไปไกลๆเลยนะครับเดินเข้าไปลึกๆเลยผมก็ยังไม่เคยเดินเข้าไปตรงนี้นะตรงนี้ไม่เคยมาตกเลยด้วยซ้ำอยู่ตรงบ้านเลยเนี่ยเป็นไงบ้างครับช่วงนี้หมายไหนเด็ดบ้างครับช่วงนี้ผมไม่ได้ตกมาสองสัปดาห์แล้วตอนนี้ก็เล่นงานประคองกันใช่ไหมถ้าช่วงนี้อะเนาะจะหนาวจะร้อนจะอะไรก็ไม่รู้อะงงเหมือนกันช่วงนี้ แต่ตรงปทุมผมอะคือร้อนแล้วตอนนี้ร้อนแสบแล้วไม่มีอาการแบบหนาวเลยหนาวได้ประมาณไม่กี่วันแล้วมันก็เลิกหนาวแล้วกบยางกูเป็นอะไรเนี่ยอ๋อโอเครู้ละเงียบจังวะเงียบเหมือนแชทที่กูคุยกับเขาเลยอะเงียบกิ๊บเลยเนี่ย ไม่ได้ตกมาสองสัปดาห์วันนี้เราจะมาเจ๊งกันนะครับทุกคนเอาละครับคลิปนี้ผมจะ spoil นะครับเราจะมาเจ๊งกันนะครับคุณดูแจ็คกี้ฟิชชิ่งนะครับคุณอย่าคาดหวังครับเชื่อผมต้องห้ามคาดหวังนะครับอยากตกชะโดมากเลยช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรก็อยากตกโดเลยอะแต่ผมไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนอะผมรออาจารย์ตุ้มอะอาจารย์ตุ้มกับแจ็คกี้หมานอะพาผมไปเชือดหน่อยดีผมอยากลองอะผมอยากโดนชะโดแบบสามบวกอะซิเลียนซื้อมาไม่คุ้มเลยเนี่ยชะโดยังไม่โดนเลยอ่ะซิเลียนอ่ะโดนแต่ปลาช่อนอยากให้ซิเลียนมันเจอแบบเจอกับสิ่งมีชีวิตที่มันสมศักดิ์ศรีหน่อยอ่ะเจอชะโดอะไรอย่างเงี้ยแต่ซิเลียนไม่เจอตอนเนี้ยอันนี้ซิเลียนเจอแต่ปลาช่อนได้จนหยีอ่ะ หยีปลาช่อนนะหลังจากที่ผมได้ไปตกปลากับน้าตุ้มมานะครับก็อันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยนะครับจากน้าตุ้มนะโดยเฉพาะเรื่องวงการตกปลาเนี่ยผมได้เยอะมากๆนะเป็นคนหนึ่งที่คุยสนุกมากนะครับ
คุณทำให้ผมได้รู้จักเพลงรัก และก็ทำให้รู้จักเพลงเศร้าในเวลาเดียวกัน บี วาย ตุ้ม ที เอส เอฟ ไม่ได้กล่าว
ความเพลิดเพลินกินข้าวแซ่บบอ
ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ย
แกก็สอนผมอะไรหลายอย่างมากเลยการดูหมายการดูปลาจิบการเช็คหมายว่าเล่นประมาณไหนนะปกติถ้าเพื่อนๆเห็นผมตกปลาผมไม่เดินมาขนาดนี้หรอกนี่ผมเดินมาแค่ตรงนี้ผมก็กลับแล้วแต่เนี่ยคือแกจะมีเวลาแกจะแกจะสอนผมหลายอย่างมากเลยว่าเออเช็คหมายเนี่ยเช็คประมาณนี้อย่างนี้นะเดินเข้าเข้าออกอะไรยังไงกี่ไม้ได้ลุ้นดูปลาจิบอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่ช่อนอย่างเงี้ยอ่าโดยเฉพาะเรื่องวงการรอกนี่แหละผมเนี่ยได้เปิดหูเปิดตาสุดๆเลยนะมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากครับผมพูดตรงๆเลยนะแบบเบื้องหลังและก็อดีตของวงการนี้มันก็ทำให้ผมได้เติบโตมากขึ้นแล้วก็เข้าใจผมอาจจะมาช้านะครับอาจจะเป็นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานแต่ถ้าผมจริงจังกับอะไรสักอย่างผมจะเล่นลึกมากเลยผมจะขุดมันแบบสุดๆเลย เออเงียบจังวะ คือตอนนี้เหมือนกูกำลังเดินเข้าไปใน red zone อะเห็นไหมมึงเห็น เหยื่อติดเอ้ยคือมึงเห็นไอ้บอกขาวๆตรงนู้นไหมฮะเป็น red zone อะเข้าไปปุ๊บไออะ เอื้อตายอะกำลังเดินเข้าไปในสถานที่ที่แบบว่าไม่ใช่หมอกครับเดินเข้าไปไม่เย็นอันนี้เดินเข้าไปแล้วแสบ กำลังเดินเข้า red zone แล้วกูเนี่ยเฮ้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 ยกูเห็นมึงขึ้นนะกูเห็นมึงขึ้นนะ กูเห็นมึงขึ้นนะ ไซส์กำลังดีด้วย คลื่นว่างเบลเลอร์เลย กูเห็นมึงขึ้นนะเขี้ยวแน่เลยคนน่าจะมาเล่นเยอะโอเคนะครับหลังจากที่ผมทำการตกตรงนี้มาได้เป็นระยะเวลาเกือบสี่สิบนาทีเดินตั้งแต่ข้างหน้าไปยันตรงข้างหลังนะครับก็ไม่มีอาการอะไรเลยมันมีคนปักเบ็ดไว้ด้วยนะครับผมลองเช็คเบ็ดที่เขาปักอะไรไว้แล้วนะฮะก็ไม่มีปลามากัดมากินนะถ้าปักเบ็ดยังไม่มีนี่ก็เหยื่อปลอมนี่ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ ปักเบ็ดนี่โอกาสได้เนี่ยมันมันเยอะมากเลยนะเจ๊งนะครับหมายนี้เดี๋ยวเราย้ายหมายดีกว่าป่ะใต้บ้านโคตรน่าเล่นเลย อ่าน้ำไหลแรงเกิน ระดับน้ำมันได้มากเลยแต่ว่า น้ำมันไหลเร็วไปหน่อยโอ้ยกูน่าจะพกซิลเลียนมาด้วย ทุกคนดูเนี่ยฮะนั่นน่ะเห็นไหม เห็นไผ่ไหม โหเป็นโพรงแบบ เนี่ยตียัดเข้าไปเนี่ย ซุ้มสวยมากดู น่าเอาเรือลงมากเลยแต่ติดที่อย่างเดียวครับกูไม่มีเรือ กูไม่มีเรือ นี่นนะโพรงนั่นสวยจัดเลย ได้ลุ้นได้รุ้น แต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีอะไรสักอย่างเลย เงินก็ไม่มี โอ้ย ปลาช่อนกัดครับ ตัวเล็กผมเห็นว่าตอนแรกผมว่าจะไม่แวะหมายนี่นะเห็นทรงแล้วมันน่าลุ้น ผมจะตื้อตรงนี้ประมาณสิบนาทีนะครับถ้ามันยังไม่กัดอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวย้ายแล้วเราจะเก็บตรงนี้เอาไว้คือตรงนี้มีตัวผมโดนละแต่ว่าผมจะไม่เสียเวลากับตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปหลายๆที่ จะตื้อตรงนี้สักสิบนาที
เฮ้ยจะว่าไปแล้วเหยื่อกูมันก็ดีเหมือนกันนี่หว่า เจอขยงขยะอะไรก็ไม่ค่อยติด อืมน้ำดำจังวะไม่ได้มาตรงนี้เป็นปีเลยนะทุกคนผมเคยมาทำคลิปตรงเส้นนี้อยู่แต่ว่าตรงเนี้ยคือน้ำมันเข้าออกนะแต่มันจ้อมาขังกันตรงเนี้ยแล้วน้ำมันก็ดำเลยดำปิดเลย น้ำดำมาก ดูดิผมตีแล้วกอเหยื่อกลับมาคือแบบ เป็นเส้นแบบ ถ้าน้ำตรงนี้มันดีนี่ผมจะมาเดิน street เรื่อยๆเลยนะแต่ประเด็นคือมันไม่มันไม่เคยดีสักครั้งเลยไม่ว่าจะมากี่รอบเนี่ยผมเคยมาตรงนี้สามสี่รอบแล้วดำทุกรอบและรอบแรกที่มานี่คือน้ำแห้งเลยนะดำเหมือนใจเธอแล้วก็ดำเหมือนไอ้จ้อนของฉันใครไอ้จ้อนเผือกบ้างพูดแล้วก็ตลกมึงฟังเรื่องตลกกูเรื่องหนึ่งป่ะเออเรื่องของมึงอะมึงยังไม่ฟังเรื่องของมึงอะผมมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ยคือมันเป็นฝาแฝดมันเป็นฝาแฝดที่แบบว่าก็อย่างที่รู้อะฝาแฝดก็คือหน้าตาเหมือนกันใช่ไหมแล้วมันมีเชื้อสายจีนเว้ยเพื่อนผมอะ
Mày chửi thề tao bắn mày liền á, đủ tao bắn mày á, mày tưởng tao có súng hả? Tao bắn mày á.
คือมันเป็นลูกครึ่งพ่อมันอ่ะเป็นคนจีนแม่มันเป็นคนไทยแต่พ่อมันเป็นคนจีนและไอ้สองคนเนี้ยมันจะมีคนนึงเว้ยที่มันจะหลุดหลุดรั่วๆกับไอ้คนนึงที่จะแบบปกติไอ้คนที่หลุดหลุดรั่วๆเนี่ยคือแบบมันเหมือนเป็นคนไม่เต็มนะเว้ยเอาเข้าจริงๆอ่ะมันทำอะไรแบบแปลกๆรั่วๆหลุดหลุดอ่ะคนบ้าอะไรอ่ะพักเที่ยงอ่ะกินข้าวอ่ะมันเอาข้าวไปกินในห้องน้ำอ่ะ <laughs> อันนี้คือหลุดแล้วหนึ่งเรื่องแล้วมันมีครั้งหนึ่งเว้ยคือผมกับเพื่อนที่โรงเรียนอ่ะที่ห้องอ่ะเราเรียนวิชาสุขศึกษากันมันก็จะเป็นวิชาที่สอนเกี่ยวกับสุขภาพหรืออะไรต่างๆนานาใช่ไหมแล้วครูก็สอนว่าเออผู้ชายเนี่ยมันจะต้องถอกไอ้จ้อนของตัวเองนะแล้วก็ทำการล้างนะถ้าคนที่ไม่ได้คลิปหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือต้องทำความสะอาดล้างตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยมันมีไอ้แฝดคนนึงก็คือไอ้คนที่มันไอ้คนที่รั่วๆเนี่ยมันก็กลับบ้านไปแล้วก็ไปถอกของตัวเองเพื่อที่จะล้างพอมันถอกปุ๊บผลปรากฏว่ามันไม่สามารถถอกคืนเก็บได้ <laughs> แล้วมันมาโรงเรียนแบบว่ามันมาแบบเหมือนเหมือนคนจุกท้องตลอดอะแล้วมันก็เรียกพวกผมไว้ว่าเอ้ยแจ็คช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเราก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแบบกูไม่สามารถเก็บหนังหุ้มกูได้คือมันห่อกลายเป็นเลือดเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยมึงนึกสภาพนะผู้ชายห้าคนเพื่อนผมสี่คนแล้วก็ไอ้แฝดตัวหลุดๆคนหนึ่งไปที่ห้องน้ำแล้วก็อยู่ในห้องน้ำห้องเดียวกันและไอ้แฝดคนหลุดๆเนี่ยมันก็เปิดของมันให้พวกผมดู แล้วมันก็ชี้เนี่ยมึงดูดิ มันมันมันเอามันเอาเก็บไม่ได้กูเจ็บเว้ยแล้วมันแล้วมันแบบมันพับม้วนกลายเป็นแบบห่อเลือดอะเพื่อนช่วยกูด้วยพวกผมมาเห็นไอ้จ้อนมันผมก็เลยบอกเฮ้ยไอ้จ้อนมึงมันขาวดิวะ <laughs> ทำไมพวกกูไม่ขาววะผมก็เลยตั้งฉายาให้มันว่าเฮ้ยแฝดจ้อนเผือกอย่างเงี้ย <laughs> และนั่นก็คือฉายาเพื่อนผมนะครับที่เรียนมาตอนมัธยมและประเด็นก็คือไอ้สองคนเนี้ยมันเผือกเหมือนกันเลยนะผมก็เลยตั้งมันว่าเออไอ้แฝด จ้อนเผือกแต่ผมไม่สามารถพูดคำนั้นเต็มๆได้ผมก็เลยเรียกเอ่อกูก็เลยพูดในคลิปนี้ว่าไอ้จ้อนนี่แหละที่จริงกูพูดศัพท์แบบคนทั่วไปที่เขาเรียกเรียกกันนั่นแหละแล้วพอพูดอย่างเงี้ยแทนที่มันจะอายนะเว้ยมึงรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงตื่นเต้นรู้ว่าไอ้แฝดจ้อนเผือกอย่างเงี้ยเฮ้ยแฝดนายจ้อนเผือกจริงๆเหรอเราอยากเห็น <laughs> แทนที่มันจะแบบว่าเออเธอเอ้ยอย่าทะลึ่งใส่เราดิไม่มันกลับไปเล่นมุกกับผู้หญิงว่าเออเธออยากรู้เหรอว่าของเราเผือกไหมมากับเราสิ <laughs> ส้นตีนมากเลย
อย่าทำแบบนี้
ไม่มีตัว ว้ายตายแล้ว ว้ายตายแล้วไม่มีอะไรเลย อันนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะเก้าโมงแล้วไม่แน่ใจว่าจะ เล่นผิวน้ำได้อีกนานแค่ไหนนะแต่ดูเชิงแล้วน่าจะอีกไม่นานละน่าจะไม่ได้เล่นละน่าจะกัดยาวโอเคเดี๋ยวเราย้ายหมายดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เฮ้ยนาลีเจือนเลือน อ่าเห็นตัวเลยครับทุกคน หลังนูนเลย จะเอาไหมมึงจะเอาปะ เอาดิ มันแซ่บมากเลยนะเว้ยเจนสี่อะเจนสี่มันอร่อยมากเลยมึงรู้ไหม รำคาญสักหน่อยก็ยังดีอะโอ๊ยอะไรวิ่งผ่านว่าแดกแม่งอะไรอย่างเงี้ย สักทีอะ <laughs> ขายร้อยห้าสิบเลยอ่ะของใครวะเออขายร้อยห้าสิบเลยไงเปิดมาร้อยยี่สิบห้าไม่ใช่เหรอของใครวะไอไอตัวนี้ผม ผมไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยเท่าไหร่เจ้าของเหยื่อนี่ชอบโทรมาตอนเย็นไม่รู้เป็นอะไร <laughs> โทรมาตอนเย็นแล้วตอนเย็นนี่ไม่ค่อยอยู่บ้านผมตอนนี้กูก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยมาไปมั่วไปหมดแล้วเล่นไปทั่วมั่วไปหมดแล้วตอนนี้เจอตรงไหนหน้าโดนก็แวะก่อนมีแต่คนถามนะครับพี่เจนซียังขายอยู่ไหมครับขายครับผมแต่ตอนนี้ของผลิตไม่ทันครับลงสัปดาห์หนึ่งผมลองลงสัก สองร้อย สามร้อย ตัวแป๊บเดียวหมดวันเดียวหมดละหมดไวมากผมก็นึกว่ามันจะขายไม่ค่อยไม่ค่อยออกอะไรขนาดนั้นผมก็ลงแค่แบบใน TikTok ตัวเองเล่นห้าสิบตัวแป๊บเดียวไม่ถึงสองชั่วโมงหมดแล้วลง เอฟ เอ็ม Fishing ไปร้อยตัวก็วันเดียวเปิดขายตอนหกโมงตอนดึกหมดแล้ว หมดไวมากต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่อุดหนุน Gen สี่ ผมนะครับก็เป็นรายได้ให้ผมเลยเพราะว่าปีนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะออกรถยนต์นะนะคือรถที่ผมขับอยู่กระบะนั่นมันรถพ่อผมแต่ผมอยากมีรถส่วนตัวเป็นของตัวเองนะพูดจากใจได้แค่ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจมาล้างรอกกับ เจ เค เอฟ นะครับผมพยายามเต็มที่ช่วยเหลือพยายามแก้ไขคนที่มาล้าง ลอกแล้วมีอาการพังมาก่อนหน้านี้ผมก็ช่วยแก้ไขให้แล้วก็บางบางบางเคสก็ไม่คิดตังค์นะแบบมันแก้ไขง่ายๆเงี้ยผมก็เออช่วยไปประมาณนี้ฮะเขาควายสึกอะไรอย่างเงี้ยผมก็เอ้ยมีเขาควายพอดีเลยที่ไม่ได้ใช้งานก็แบ่งไปให้ก็ได้กลับมาตกปลาในรอบสองสัปดาห์นะครับหลังจากที่ไม่ได้ตกมาวุ่นกับเรื่องอื่นๆนะครับตอนนี้ก็พยายามพักงานเรื่องล้างรอกกับทำสีเอาไว้นะครับมันเยอะเกินนะผมลืมงานหลักไปเลยก็คืองาน YouTube นะครับขายของนี่รายได้ดีไหมก็ก็ดีอยู่นะเหนื่อยเหมือนกันได้เป็นพ่อค้าแบบเต็มตัวแล้วตอนนี้ประเด็นคือกบยางเนี่ยผมทำเองเกือบทุกขั้นตอนเลยนะครับยกเว้นขั้นตอนห้องเครื่องนอกนั้นผมทำเองหมดเลยนะครับมันก็เลยเหนื่อยนะครับผมยังไม่ได้จ้างใครทำนะครับแต่ก็เดินทางมาได้ถือว่าไกลมากนะครับผมก็ไม่คิดว่าผมจะเดินทางมาไกลขนาดนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมผมก็มาตกปลาเล่นๆนะครับให้ทุกคนหายคิดถึงการมาตกปลาของผมนะเห็นหายไปนานนะแต่ด้วยโปรดเถอะ ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ด้วยโปรดด้วยโปรดเถอะท่านช่วยชี้แนะผมพาผมไปหมานหน่อยท่านเอาผมไปเชือดที่ท่านแล้วด้วยโปรดท่านผมรู้นะว่าคุณดูคลิปนี้อยู่อะใหญ่ไหมอยากใหญ่ไหม
ใหญ่ไหมใครอยากใหญ่อาจารย์ครับผมอยากจูใหญ่
โอเคก็จบไปสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเต็มสูบกับการตกปลากันไป